เฮายืนไปยืนมาอยู่แถวนี้เฮาก็เจอลูกค้าอีกแล้วเนาะเพิ่นมาซื้อเอาอีก
ว่าตัวนี้ผมฮักอีก ขอบใจเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว ทีนี้สองพันนะคะเงินไม่ครบค่ะ อันนี้ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ คุณเมียมาให้สี่พัน
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับสองคนเฮาอีกแล้วเนาะกับน้องแฝดบอมยู
แม่นมื้อนี้สองคนเฮาก็สิมีบ่มีหยังหลายเนาะ <laughs>
มีมีรางวัลพิเศษ มีรางวัลใหญ่เนาะ
ก็คือต้องไปเก็บมักลอดไปส่งให้ลูกค้าประจำเพิ่นติดใจมักลอดของเฮาแฮง
แม่น
และตอนนี้เฮาก็สิไปเก็บก่อนลูกค้าของเฮารอลุ้นกันเนาะว่าสิเป็นผู้ใดแด่
ล่ะ แม่น
เพิ่นเคยซื้อน้ำเฮาอยู่ทุกๆเทื่อเพิ่นติดใจมักลอดของเฮาแฮง
เพิ่นซื้อน้ำเฮาหลายเทื่อเนาะสองสามเทื่อได้
แม่น สองถามเทื่อได้ <laughs> แล้วเพิ่นก็ติดใจเพิ่นก็สั่งอีกตอนนี้เฮาสิไปเก็บให้เพิ่นแล้วก็เอาไปส่งให้เพิ่นแล้วเฮาก็สิไปเก็บกันเลยเนาะตอนนี้มักลอดของเฮาแดงแดงแดงคักขนาดเดี๋ยวเฮาก็สิไปเก็บมักลอดไปขายให้เพิ่นเลย
<laughs> ตอนนี้ ไป
เฮาก็หาเงินด้วยวิธีเก็บมักหลอดแม่อำไปขายทุกวัน <laughs> นี่เนาะแดง
เป็นประจำ
แดงสุดค่ะแดงคักอย่างนี้ อืมสิตก
คุณบอกรถตก
อืมไม่ทุกคน กินแล้วน้ำลายเห่อเนาะอืม
เดี๋ยวไปเลาะค่ายอีกก่อน
เลาะค่ายเพิ่น
เลาะค่ายอยู่แถวนั้นแหละอยู่แถวโรงเรียน
อืม อืมแซ่บเนาะ
อร่อย อร่อย
อืม
จุดโชว์ด้วย
มันต้องเอ็ดให้มันบุ้มเนี่ยมันบุ้มแล้วบ่งาม
แม่น เอาคือเนาะ
เราก็เก็บได้ประมาณ
ขาคอ
เอา <coughs> บ่ได้เลยนะ
เมื่อนั้นเรามาเก็บเห็นตัวบงแปม
บัดนี้เราก็สิบ่เห็นอีกว่า
มันอยู่ทางพุ้นเนาะ เมื่อนั้นมาอยู่ทางพุ้นเมื่อนี้มันต้องอยู่ทางพี่ไปหาไปเก็บทางพุ้น
ก็สิเก็บอยู่ประมาณนี้
เอามาไหมเอามาไหม
อุ้ยมันหล่นหมดนะ เม็ดเรืออยู่ที่ดินพี่ก็มีนะบ่ เพราะว่ามันใกล้สิหมดแล้วเนาะเราต้องเก็บให้ละเอียดละอ่อน ตอนผ่านมืดทัน
ตัวยุงง่ายเนาะ
บ่อมตอนผ่านมืดทันจักแม่นมันเหี่ยอยู่สิดึกอะโอ้ยยามันสวะ มันมันใกล้สิหมดแล้วเราต้องเก็บละเอียดละอ่อน
ตัวยุงง่ายขนาด
อืม
โอ้เก็บหน่อยเดี๋ยวหน่อยเขี้ยวเนี่ยแม่
เอาคือผู้เด้อ
มองมือมึงไม่ผมกินหน่อยเดี๋ยวก่อน
พุ่น เด็กน้อยมันบ่พอแม่นะเก็บหมดซะได้
คือมันนั่นเนาะ
เด็กน้อยขี้ลอกขี้ลายเดี๋ยวหมดมื้อนั้น
ยุง โอ้ตัวยุงตัวยุงเข้าไม่อยู่แบบนี้นะ ย่างนี่เราก็ <laughs> ไม่กล้าไปทางนั้นเลย
เก็บนี่ก่อนแม่เบิ่งแม่อันนี้จนกำหมดพุ่น
มันพูดได้ไรเป็นหัวหึ่ง
อีกจักน้อยแล้วจึงมาบึ้งกันเนาะว่าเฮาสิเก็บหลายบ่มื้อนี้หรือเอาจักโลกันแท้คนที่สร้างน้ำเฮานี่เนาะ
เขาจะรู้แต่ว่าเก็บเก็บเก็บไปโลด <laughs> เอาเอากันเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วนะเออว่านก็ว่านก็ยืนเข้าแล้วนะเอาเงินมายืนเลยล่ะจะจับเอาละดิ <laughs> แผนการซั่วมากเลยอยู่
กินพร้อมเก็บพร้อม มือแรงเล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันเลย
อือฮึ ก็สิประมาณนี้
เดี๋ยวก็จนกำนะเบิ่งแม่แม่กำให้กำมา ปิดไปกินแล้วได้บัดนี้
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวเฮาก็ได้ส่ง คุ
สองสาม
ส่งสามเต็มๆเนาะเบิ่งแม่แดงคักขนาดทุกคนฮะ
อาจจะมักแดงๆเองซื้อ
เดี๋ยวน้องบอมสิน้องบอมหันจนเมื่อยกินทุกคนเอ้ย น้องอยู่นี่สิอันแล่นไปคู่น้องบอมบ่ได้
มันได้ อืม ฟาดจนฟาดฟาดสุ
อืมอ๋อแดงขนาดมั้ย กิโลหนึงสิบพันกีบเนาะก็สิซื้ออยู่ตีเงินเป็น
แม่นเด้อ ถ้าไผอันอยากซื้อก็สั่งน้ำเฮาได้
เงินไทยก็อยู่สี่สิบบาทเนาะบอมเนาะ
บ่ฮู้
เห็นเขาว่าห้าพันกีบ เฮ้ยบ่แม่นเออแม่นละ
สามสามพันถึกสิบบาท
หึ
สามพันถึกสิบ
มองประมาณอยู่ยี่สิบบาทเฮ้ย
สามสิบบาท
เนาะโลนึงต่อโลนึงเนาะ
อืม
คันเฮาเว้าผิดไปก็ขอโทษ <laughs> หมู <laughs> เฮาว่าไปเป็นเงินลาวก็อยู่
สิบพันกีบ
ที่อยู่ถึกสิบพันกีบบ่คนไม่บอมบ่คนแม่
อ่ะ
คนละมันเลย
ถ้าใครอยากสั่งอันซื้อได้ก็สั่งซื้อน้ำเฮาได้เบอร์อ่านทาง Facebook ของน้องบอมซินเนาะเออน้องบอมไสยวงศ์เนาะแล้วก็น้องยูไสยวงศ์จะเป็นภาษาอังกฤษเด้อทุกคน
<laughs> คันเอาข้ามฝากไปเฮือใดก็จะไปเฮือหมดประเทศเลย
แม่นแม่น จะเอาข้ามฝากไปอ่าสามหนึ่งแล้วก็เอาไว้ขายอยู่ประเทศลาวสามหนึ่ง <laughs> ไปเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นเฮือนเลย เออ
เดี๋ยวเราไปให้เนาะว่าเราสิได้จักถุง
แม่น
แล้วตอนนี้เราก็สิเอาไปสร้างขายแล้วเนาะนี่ เราก็สิเอาไปสร้างอันนี้ก็คือน้องบอมเนาะที่เป็นคนหายใส่ถุง
<laughs> อันนี้จะเป็นถุงละโล จะให้ถุงโลหนึ่งก่อนเด้อ
ลูกค้าสั่งของเฮามื้อนี้จักจักจักคนแล้วก็ลูกค้าสั่งนำเฮามื้อนี้
หกคน
หกคน
<laughs> เอาไปก่อน
ตกใจหมดก็ทุกคนโอ้ เราก็สร้างถุงละโหลเนาะ
หมดโลวะ
ยังบ่ฮอดโหล อีกหน่อยนึงเออไปแล้ว พอดีฮอดโลแล้ว มันสิบพันกีบเนาะ
โล หนึ่ง
ทงหนึ่งโลหนึ่งสิบพันกีบ จะแดงแบบนี้เนาะทุกคนได้แดงขนาดแต่ กินส้มตั้งแต่เช้านะ
เอาเอา เอาออกมาดูอัน สีมันบางงามเอามาไว้เจนี่ก่อน มีแต่ผู้เก่าเนาะสั่งของเฮามื้อนี้
เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำของเรา
ฮอดแล้วบัดนี้โอ้ง่ายแท้
เดี๋ยวเราก็สิให้สั่งเนาะแล้วมาเบิ่งกันว่าเราสิได้จักถุงกันมื้อนี้
เราไปเบิ่งกันว่ามันไผสั่งนำเฮาแด่
โอเค ตอนนี้เราก็ให้แล้วเนาะเดี๋ยวเราก็สิเอาไปขายแล้ว น้องอยู่สินุ่งชุดนักเรียนแล้วก็เอาไปโรงเรียนเนาะเขาสั่งอยู่โรงเรียน เพราะว่าเป็นหมู่คู่กันที่น้องอยู่เอาเคยไปให้กินนั่นแหละ แล้วเขาติดใจเขาสั่งซื้ออีก อืมเราก็สิได้อยู่ประมาณสองสี่ หกแปดสิบ ได้สิบถุง อันนี้เขาสั่งห้าขีดเนาะ สองถุงนี่เป็นโลหนึ่ง หนึ่งโลสองโลสามโลสี่โล อันนี้เราจะไปให้หมู่เราผู้หนึ่งเนาะเขาเคยเอาของกินมาให้เรากินเราก็เลยว่าเอาสิเอาไปให้เขากินนำอันนี้ก็เป็นอีกโลนึง อันนี้บ่ได้ซื้อเนาะเป็นของที่เราจะไปให้เพิ่นกินละละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดถุงเก้ากับถุงนี้ เดี๋ยวเราก็สินุ่งชุดนักเรียนแล้วก็ไปโรงเรียนเลยเนาะ โอเค ตอนนี้เรามาสวยเนาะเราโดนขังไว้อยู่นอก <laughs> บ่ให้มาโรงเรียนบ่ให้เข้าโรงเรียน ตอนนี้คืออัดประตูเลยอาจารย์ก็ยืนอยู่นั้น <laughs> ตอนนี้เราต้องรอท่าให้อาจารย์เปิดประตูก่อน อันแกเป็นลูกค้าของเรามาซื้อมักลอดเนาะ
เอาผู้ใด ขอบใจเด้อ
นี่เนาะ เราก็เจอนี่ <laughs> ยังบ่เข้าห้องทัน
สบายดีทุกคน
<laughs> มาบ่ทัน
แล้วก็น้องมองทุกคน สบายดี
น้องมอง เข้าห้องบ่ทัน
แม่นเข้าห้องประทันมาประทันสิไหมเอามาตอนแปดโมงทุกคน รถติดเยอะ
มา มาโรงเรียนมือมาโรงเรียน
รถไฟแดงไฟแดงแล้วรถติด
มาโรงเรียนมือเดียวสายเกินไปเนาะรถติด
บ่แม่นตื่นสวยอ่ะบ่
โอ้ยตื่นแต่ตอนห้าโมงพุ่นแล้วก็ เดี๋ยวเราก็สิเอาตัวที่เหลือนี้ไปให้อีกเนาะเขายังสั่งอยู่ เดี๋ยวเราไปพ้อกันอีกครั้ง
แอน
เรายืนไปยืนมาอยู่แถวนี้เราก็เจอลูกค้าอีกแล้วเนาะเพิ่นมาซื้อเอาอีก
ว่าตัวนี้ผมฮักอีก ขอบใจเด้อ
<laughs> ยืนไปยืนมา
นั่งขายแบบนี้เลยทุกคน <laughs> มานั่งขายแบบนี้เลย
<laughs> นั่งขายแบบกระทันหัน <laughs> ยังอีกจักถุง
โอ้โห
ยังอีกสามถุงสามสี่ถุงวะ
จักบ่ได้นับเลย
เนี่ยเราก็ยังผ่านเข้าอีกป่านนี้
เราเอามาเพื่อเขาเจ้าสั่งถุงนึงเนาะ ก็เลยว่าไป
เนี่ยบอกแล้วว่าเอามาอีกบ่อยากเอามา ให้อีเมให้อีเมอยู่ตลอด
อีแม่เพิ่นเอาไปซ่อมถุงนึงนะถุงนึง
อืม
จะอ่านเนาะอ่านแต่ละชื่อ
ตอนนี้เขาก็ได้เข้ามาแล้วเนาะก่อนสิเข้ามาได้
ผู้ที่ได้ที่หนึ่งที่สอง ระดับโรงเรียนเขาก็เนาะระดับภายในห้อง และ
น้องบอมกับน้องลี่ก็อยู่
ถ้าว่าห้องใดบ่ได้ส่งและห้องใด
ตอนนี้เขาก็กลับมาห้องแล้วก่อนสิมาฮอดห้องได้
แม่
เดี๋ยว
อันนี้ของเธอนี่
เดี๋ยว
อันนี้มัน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
ห้านี่เดียว
อันนี้เธอเดี๋ยวนี้
เอาอีกกองหนึงกองหนึงไว้ก่อน
อันนี้อันนี้เอาไว้
ของกูมันตัวเดือกว่าว่าอะไรขันมัน
โอ้ยมันเรื่องมันนี่นะบอก
มันแดงแล้วก็กูกูแป้งหมดแล้วก็
ตัวนี้นะเอามาเลือกแน่
นี่เนาะลูกค้าของเราลูกค้าของเราอันนี้ก็คือผู้หนึ่งอันนี้ก็คือผู้หนึ่ง
อันนี้ก็คือผู้หนึ่ง
อันนี้ก็คือผู้หนึ่ง
เอามาเกิดเที่ยงกัน
อันนี้ก็คือว่าเที่ยงเอาเอามากรอดอยู่
โอ้ยแซงเออแซง
อันแดงแล้วก็
เตียวเอ้ยแดงแล้ว
เชียวเอ้ยแดงแล้ว โอ้ย ขี้งกขนาดเลย
เก็บตังค์เจ้า
เก็บตังค์เจ้า
เออมาแล้วให้เด้อ
ป้ามือเลยเก็บตังค์
เราต้องเก็บตังค์นะ
เดี๋ยวจะอีกคนนึงไปให้อีกคนนึงก็เนาะเดี๋ยวไป
นี่ก็ได้ไปให้ติดนี่สองพัน
ขอบใจเด้อ
อ่า มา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 เก็บตังค์
ติดนี่ก่อนนะคะสองพันค่ะเงินไม่ครบ
โอ้เป็นแม่เป็นลูกค้าเลย
แม่แม่ไม่น่าจะว่าไหวแสนติดนี่สองพันนะคะเงินไม่ครบค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่เป็นไรค่ะคุณเมียมาให้สี่พัน
เดี๋ยว
ยัง
เก็บเงินแล้วนะคะ
ได้เงิน เดี๋ยวเราจะไปนับเงินเลยเนาะว่าได้เงินเท่าไหร่
เฮาเออแม่อ่ำไปขายสองถุงเดี๋ยวไปบึ้งแม่อ่ำเออสามอ่ะไปบึ้งว่าแม่อ่ำที่ได้จักถุงบ่ ติดหนี้จ่ายเงินติดหนี้สองพัน
อันนี้ติดหนี้แล้วก็
ข้ามานั่งท่องก่อน นั่งไปนั่งมาเขาก็มาซื้อ
เมื่อตับต้นมาค่ายวัดเดียวนะนี่เนาะทุกคนเมื่อกี้นี่เมื่อเราไปเอายูบอลรถมาเพิ่มเนาะนี่ อาจารย์มาวัน
เขาก็จะเอาอีกให้ผู้หนึงเนาะ
แม่นอันนี้
เขาเคยเอามักหมูเรากินเขาต้องเอาแลกเปลี่ยนให้เพื่อนกินน้ำเนาะ
แม่ <laughs> มีการแลกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวตอนนี้บ่ได้มาห้องบ่เห็นอยู่ห้อง เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาทาจากน้อยให้ผู้นั้นทันมาแล้วเขาก็จะเอาให้
ไป
เป็นจังเด้อมักรอดนะแซ่บอยู่วะเป็นจังเด้อ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บนะคุณแม่ ห่วย
มันไม่อร่อยเลย
ตายแม่กินจะคำ ตอนนี้เราแบบ
เมื่อนั้นกูก็ไปลักเอาอยู่
ไปสิเด้อละ อ้าวบอกเลยแม่แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บเนาะบ่แซ่บจังเลยเลยส้มกับส้มฟาดกับฟาด
เอาเงินมาเอาเงินมาคืน
มึงตัดแต่บนนั้นวะ
มึงกินมักรอดมาน่ะบอกมึงกินมักรอดมา
มึงกินมักรอดว่าหันว่ามึงกินว่าแซ่บบ่แซ่บจักหน่อยใส่กอกโอ้ยดอยมึงว่าใส่กอกเรียกใส่กอกนี่
อยากจ้อยวะซะ
ตอนนี้เราก็เลิกห้องแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันเลย เอาก็ให้ผู้นี้เนาะเคยเอาอันกินมาให้เรากินตลอดเราก็มาเฮ้อเรากินนำไปไปตอนนี้นะเฮาแล้วละเสร็จภารกิจยายมักรอดของเฮาละ
อันนี้ใหญ่คือเธอน้อยเอาเงินสองพันติดหนี้สามพัน <laughs> ต้องติดหนี้ก่อนนะ
วิธีกินมักรอดกินจังใดวอยจึงสิแซ่บต้องอายนะกินมักรอดกินจังใดจึงสิแซ่บบ่ต้องฮ้องเพลงมันออกมาได้ <laughs> วิธีกินมักรอดของเฮาต้องลิงก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเดี๋ยวเฮาก็สิเลิกเรียนแล้วเฮาก็สิเลิกโรงเรียนแล้วก็ไปบึ้งว่าเฮาได้เงินเท่าใดมื้อนี้
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะหลังจากที่เรามาฮอดเฮือนเราก็ต้องนับเบิ่งเงินที่เราไปขายมักรอดในมื้อนี้ ลูกค้านี่จะเป็นลูกค้าประจำที่น้องบอกกับน้องยูเคยเอาไปให้เพิ่นกินเนาะกะอีกถุงนึงเขาให้เขากินฟรีๆแบบเขาเอามาให้เขาเคยกินเนาะเขาก็ต้องเคยให้เขาไปกินเขาก็ต้องเอาให้เขากิน
เราก็ต้องเอาคือเขาไปกินเราต้องเคยอันเพราะว่าเราได้เงินแล้วเราบ่ได้นับเลยปั๊บปั๊บปั๊บไว้เลยแล้วเข้าห้อง
เนาะ แม่น แล้วเราก็ไปยืนอยู่ปากประตูหั้นก็นั่งอยู่ซื่อๆบ่ได้ขายเนาะบ่ได้ประกาศอิหยังอยู่ๆเขาฮู้หน้าเขาก็ถามว่าเอ้ยบอมมักรอดหมดแล้ววะ <laughs> แบบว่าเราบ่ได้ประกาศเลยนะเดี๋ยวเราก็สิมานับเงินเนาะอันนี้เป็นสิบสาวยังมีคนติดหนี้อยู่เนาะ
ติดหนี้ห้าพันกีบ
แม่นติดหนี้ห้าพันกีบ
กับหมู่คู่กันเองจึงให้ติด
สามสิบสามสิบห้าพันกีบเนาะอยู่นี่
เออ
เอ้ยบ่แม่นสี่สิบห้าพันกีบ <laughs> นี่สามสิบ
ไล่ผิดติ นับเบิ่งดีๆ สี่สิบ
สามสิบอันนี้นะห้าดิหนึ่งสอง
อยู่นี่เป็นสิบพันใบน้อยนี่เห็นบ่
สี่สิบเดี๋ยวดินี่สี่สิบห้าพันดิ
สี่สิบห้าพันอีกห้าพันกีบเป็นห้าสิบพัน
แม่ แม่นเขาได้เขาไปหกถุงเขาได้ห้าสิบพันกีบเนาะ
เฮาไปหกถุง เฮาไปห้าอันหกโลครึ่ง
แม่นหกโลครึ่ง
ให้เข้าเจ้ากินโลครึ่ง
โลครึ่งให้กินฟรีโลครึ่งแล้วก็ขาย
แล้วก็ ห้าโล
ถุงละโลเนาะแล้วก็ถุงห้าขีดสองถุงถุงละโลเหลือนั้นแล้วสำหรับคลิปนี้เราก็เป็นลูกค้าประจำที่สั่งซื้อมักรอดน้ำน้องแฟดเนาะ
การันตีว่าอร่อย <laughs> แซ่บหวาน
แม่นบางคนก็ว่าบ่อร่อยบ่อร่อยเพราะสั่งซื้อซะได้ทุกคน <laughs> จักบูนำเขาว่าบ่แซ่บเพราะสั่งซื้อมันแซ่บหรือบ่แซ่บผัดว่าบ่แซ่บผัดสั่งซื้อนำงงนำแล้วเราก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนน้องยูกับศิลาไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนเด้อเพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปให้ทุกคน
เพื่อจะเฮ็ดคลิปไปขายหมกรถต่อไป <laughs>
<laughs> สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย